การกลับมาของ MiTH eSport CHILE ปะทะ CK Donate 33 บาท สไป SPD ตอบกลับดราม่าถล่มอุมเอิง ไม่เกี่ยวสงสารเก๋ไก่ และว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของประเทศไทย อยู่กับผมนนท์ชวนเจือกรายงานครับ
นนท์ชวนเจือก
สวัสดีเหล่าทารกทุกคนเลยทำไมหัวกูสว่างอย่างวะ ข่าวเนี่ยเยอะมากตั้งแต่8 โมงเช้ามั้งเนี่ย โอ้โห วันนี้สนุกสนานเลย แต่ว่ามันก็เป็นข่าวเดียวแหละ ที่ทุกคนน่าจะได้รู้กันอยู่แล้ว ถ้าเราข่าวนั้นมาอย่างเดียวเลยมันจะตึงกันไปไง เพราะนั้นมันจะไม่เข้าคอนเซปต์นนท์ชวนเจือกก็เลยต้องมาสรุปในสัปดาห์นี้ว่ามีข่าวอะไรน่า สนใจ แต่ก่อนที่จะไปข่าวแรก อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ถึง 5 ด้วยนะครับ ทีมอีสปอร์ตระดับตำนานในประเทศไทย นั่นก็คือ MiTH โหข่าวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นการกลับมาวันที่ 27 สิงหาคมนะครับไอ้วันนี้เนี่ยเป็นวันที่เอ็ดวินเนี่ยได้หมดสัญญา ก็เอาง่ายๆนะเนี่ยตามรูปนี้เลยเตรียมแยกทางจาก MITH นั่นเองหลังจากที่มีข่าวนะครับออกมาเมื่อวันที่ 27 ก็มีเพจใหม่นะครับของ MiTH เนี่ยทำขึ้นมาเป็นการกลับมาอย่างเป็นทางการแบบพี่แว่นมาเองด้วยไอ้ตรงที่ติดต่องานเนี่ยถ้าเราสังเกตที่ติดต่องานนะครับจะมีชื่อพี่แว่นนะเห็นไหมเป็นเมลแปะเอาไว้อยู่เลย อันนี้กูคนเดียวที่งงกูจำได้ว่า MiTH มีเพจอยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะแล้วทำไมเขาเปิดเพจใหม่ทำไม หลายคนก็ลุ้นนะครับว่าเกมที่มิดจะทำทีมอีสปอร์ตรอบนี้จะเป็นเกมอะไรบ้างแล้วก็เปิดออกมาเป็นโอ้โห Mobile Legends นั่นเองอาจจะเป็นการบอกใบ้เล็กๆน้อยๆว่า MiTH อาจจะทำทีม Mobile Legends Bang Bang ก็ได้ คือตอนแรกเนี่ยข่าว e-sport มันไม่มีเลย เหมือนประกาศพับทีมปุ๊บ แล้วก็มาทำ FiveM นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเพิ่งหมดสัญญากับเอ็ดวิน แล้วก็อีกวันนึง <laughs> เพจแม่งตั้งเลย ผมคิดว่าเขาน่าจะแยกกันแล้ว แต่ว่าก็น่าจะยังไม่เลิกนะ Made in Thailand Community ยังอยู่ ก็เป็นเรื่องดีนะครับ อันเนี้ยเพราะไอกองเชียร์แฟนทีนี้มันจะไม่งง MiTH ได้ดึงพี่แจนนะครับที่ไม่ได้มาเป็นผู้เล่นนะรอบนี้ แต่จะมาเป็นคนดูภาพรวมทั้งหมดของทีม PUBG ของ MiTH และ line up เนี่ยรอจบลีกก่อนนะครับ ถึงจะประกาศนะ เอาละเว้ยอ๋อแล้วก็นอกจาก MiTH เนี่ยจะประกาศทีม PUBG แล้วก็ยังประกาศว่าจะมาเข้าสู่วงการโป๊กเกอร์ด้วยนะครับ อันเนี้ยต้องบอกว่ามันเป็นกีฬาแบบใหม่ คือประเทศอื่นเนี่ยมันเป็นกีฬามานานแล้วไอ้เหี้ยนี่อันนี้เป็นรูปนะบอยนะครับ ตอนโชว์โปรไงโอ้โหพี่ชายใหญ่มาไอ้นี่ว่ะมันอ่านหน้ากูไม่ออกหรอก <laughs> อันนี้ก็เป็นการเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆก่อนของใหญ่ของจริงจะมานะสำหรับทีม e-sport ระดับตำนานกลับมาแล้ว ยินดีด้วย น่าสนใจตรง line up PUBG นะครับว่าจะมีใครบ้าง ดึงตัวเขียวปีศาจกลับมาได้ก็เล้าใจอยู่นะ คนนั้นนะได้ข่าวว่าโดนแบนไม่หยุดเลยตอนนี้
Holy shit!
อ่ะโอเค ก็เป็นการอัปเดตคร่าวๆนะครับสำหรับ MiTH นะ เรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องของ PCK พี่ชายใหญ่นะครับที่ได้มีการปะทะกับ CSILA เป็นศึก Double C ศึก 2C ต้องขอบคุณเพจพี่ปั่นมาก โอ้โห ที่สรุปมานะครับสำหรับคนที่ไม่ทันนะ เมื่อประมาณ 5-6 วันที่แล้วเนี่ย PCK เนี่ยได้ไป donate นะครับบริจาคในเม้นของ CSLA เนี่ย เพราะว่า CSLA เนี่ย เวลาโพสต์1โพสต์ก็จะมีเม้นขอสนับสนุน ผมบริจาคแล้วครับ 33 บาท สู้ๆนะครับ อย่ายอมแพ้ CSILKA นี่แหละ <laughs> ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ เขาเป็นคนแปะเองนะเว้ย เนี่ย QR code เนี่ยพี่ CK เนี่ย แกไม่ได้คิดอะไรนะครับ น่าจะตั้งใจแค่ปั่นๆอะแต่บังเอิญ Account name นะครับไงในคอมเมนต์เขาก็เห็นว่า เฮ้ย แล้วทำไมเป็นชื่อของคนนี้วะ คนเขาสงสัยว่ามันเป็นบัญชีม้าหรือเปล่า เพจ CLA เนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะเล่นก็มาเล่นแอดมินโดยตรงเลย ไปล้อเล่นคนไม่เกี่ยวข้องทำไม เนี่ยพอพิมพ์มาแบบเนี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยคือจบแล้ว คือมันไม่มีใครรู้เลย แล้วก็ไม่มีใครแบบขุดหรือว่าแปลอะไรมา ก็แปะ QR code นี่เอง แล้วมันก็เป็นชื่อนี้จริงๆ แล้วคนที่มาตามดราม่าแม่งก็งงนะครับ ว่า เอ้า ชื่ออะไรวะ เมื่อไหร่วะเนี่ย จากตอนแรกเนี่ยคนสนใจแค่ดราม่าเฉยๆว่าเอ้ยเหี้ยมีเขาเถียงกันเรื่อง การลงทุนนู่นนี่นั่นนะ ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว คนแม่งมาโฟกัสเรื่องนี้แทนแล้ว ไอ้เรื่องบัญชีที่รับบริจาคเนี่ย คือเห็นจากดราม่ารอบเนี่ยมันฮาจริงด้วยดราม่ารอบเนี้ยจ่าย33 บาทเนี่ยได้ล้าน follow เลยอู้คุ้มเลยเนี่ย <laughs> คนมาตามเป็นล้าน CLA จะปิด CK กลายเป็นว่าโดนคาบ้านแทน แอดมินของเพจ CSILA เนี่ย ก็โพสต์บอกว่า แอดมินตอบรับคำเชิญจากคุณท็อปบิดครับกรุ๊ปแล้วเพื่อขึ้นเวทีเคลียร์ใจระหว่าง CSILA กับ CK กำหนดเบื้องต้นวันเสาร์ที่ 25 ตุลาคม ช่วงเย็นค่ำโอเคนะ อย่างเงี้ยก็เดี๋ยวดูกันนะครับว่าเขาจะเคลียร์ใจกันยังไง ข่าวต่อไปดีกว่าคุณไปดูสำหรับข่าวนี้ครับเราขอย้อนกันไปสัก 3-4-5 วันที่แล้วนะครับ ต้องบอกว่าช่วง 3-4 วันที่แล้วเนี่ยมีเรื่องเยอะเยอะจนแบบโอ้เบลอไปหมดเลยอะ SPD นะครับได้ออกมาตอบกลับดราม่าที่มาถล่มอุงเอิงเพราะอุงเอิงเนี่ยจัดงานวันเกิดทีมงานแต่งงานอู้หูยดราม่าเฮียอะไรวะเนี่ยปัญญาอ่อนใครมันทำดราม่าส้นตีนนี้ขึ้นมาวะมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยกดดันผู้อะไรครับผมอยากแต่งอยู่แล้วครับเนี่ย จริงๆไม่รู้จะดราม่าอะไรแฟนผมจัดงานวันเกิดคิดว่าดราม่ารอบนี้ก็น่าจะมาจากชาวเน็ตถ้ามึงตอบกลับทุกความเห็นใน TikTok อะ วันๆมึงไม่ต้องทำหาอะไรแล้วนะแม้แต่มึงจะกินข้าวมึงก็ไม่มีเวลาแดกกูบอกแค่นี้
คือจริงๆก็ไม่รู้จะดราม่านะแฟนผมจัดงานวันเกิดนะจะจัดงานวันเกิดธีมงานแต่งธีมงานบวชงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ใครๆก็จัดได้มันไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกครับกดดันผู้อะไรครับทุกคนน่าจะเป็นที่คุณแล้วครับที่มีปัญหา
ใช่ป่ะ เฮ้ยแต่ว่ามันก็น่ามาตอบกลับอยู่เพราะว่าเราอย่าลืมดิคอมเมนต์นั่นน่ะมันมีคนกดหัวใจเนี่ย 5,000 เลยนะเว้ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมีความแค้นกันไปทำไมเพราะว่า2คนนี้ล่าสุดเนี่ยก็ย้อนไปตอนงานแต่งพี่แป้งอีกแล้วผมก็เจอทั้งคู่เหมือนกันนะก็เจอเก๋ไก่นะครับก็เก๋ไก่ก็ไปกับแฟนใหม่ SPD ก็ไปกับอุงเอิงก็เป็นเรื่องปกตินะครับของคนมีตังค์อ่ะน้องๆคืองานวันเกิดเนี่ยจะจัดทีมอะไรก็ได้อย่างที่บอกจัดทีมงานบวชก็ได้เราไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันดีกว่านะครับสำหรับเก๋ไก่สไลเดอร์มีดราม่าเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นดราม่าจากฝั่งแฟนคลับที่ดราม่าคนอื่นเอาเริ่มงงแล้วกูพูดที่อะไรวะเนี่ยคือเก๋ไก่เนี่ยได้ไปร่วมแข่งขันนะครับมันเป็นการแข่งแชร์บอลนะแต่ว่าเขาเอาสาวๆในวงการดารานะมันเป็นจังหวะที่เก๋ไก่เนี่ยพยายามไปแย่งบอลของน้ำฟ้าเนี่ยใส่เสื้อฟ้านะเนี่ยคือเนี่ยตามรูปนี้เลยเรามาดูจังหวะกันดีกว่านะครับถ้าดูแค่รูปเนี่ยมันก็เหมือนไม่มีอะไรแล้วก็เป็นเก๋ไก่นอนกองอยู่ตรงนี้ถ้าดูแค่รูปไม่รู้ว่ามันดราม่าได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันหน่อยดีกว่านะเนี่ยเริ่มเลย นี่ครับดูจังหวะดึงอุ้ยล้มเลยอุ้ย ตัวลอยเลยอ่ะโอ้โห แฟนคลับเก๋ไก่นี่แบบ อันเนี้ยผมไม่ได้กลัวส้นตีนหรือว่าอะไรนะแต่มันเข้าใจได้ที่FC เก๋ไก่เนี่ยจะมีอาการหัวร้อนอันนี้เป็นจังหวะที่น้ำฟ้าเนี่ยได้บอลมาแล้วนะครับแล้วก็บอลเนี่ยอยู่ในมือแล้วมาดูจังหวะที่กอดบอลก็เป็นการกอดปกตินะ เพราะว่ามันมีคนแย่งไงมันมีคนจะแย่งมึงอุ้มบอลอยู่แล้วมึงมีคนกำลังจะแย่งมึงก็ต้องประคองอย่างเงี้ยถูกต้องไหม ปั๊บ เนี่ยเห็นไหมจังหวะแบบมีคนมาแย่งไงกูก็เบี่ยงหลบปกติ แต่จังหวะที่เก๋ไก่ลงไปอาจจะดูน่ากลัวนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันเป็นการแบบ ปั๊บ แล้วเหมือน มือเก๋ไก่มันติดแขนน้ำฟ้าตัวก็เลยลอยไง แต่ก็เจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่อะจุกอาจจะมีจุกเล็กน้อยนะครับเพราะว่าลงแบบนั้นเลย แต่ก็ดูก็ไม่เป็นไรนะเนี่ยอุ้ยมึงดราม่ากันคิดมากดราม่าเนี้ยไปลุมถล่มน้ำฟ้ากันนะครับก็หลายคนก็บอกว่าเอ้ยเหวี่ยงทำไม ทำไมต้องทำทำไมต้องแรงขนาดนี้กับเก๋ไก่ ทำไมต้องนู่นนี่แบบ คนเหวี่ยงจริงๆอะมันต้องจับตัวมึงเคยดูซูโม่ไหมสัตว์ไม่ได้แบบเฮ้ยพอน้ำฟ้าแม่งดึงแขนแล้วก็ชากไอสัตว์แล้วเสื้อขาดแล้วเก๋ไก่หันมามอง เอาอ่ะ น้ำฟ้าทุ่มเลยอ่ะอันเนี้ยไม่ยังน่าดราม่าอยู่ไหนไปดูคอมเมนต์หน่อยดิที่มันดราม่ามันดราม่าเฮียอะไรวะน้ำฟ้าไม่สนใจแต่แรกไม่พอมีการรอดูบอลตัวเองจะเข้าตะกร้าไหมอีกต่างหากจริงจังไปไหนเอ้าไอสัตว์คือมึงมาแข่งแชร์บอลมึงต้องการชูตเพื่อได้แต้มมึงเคยชูตบาสชูตบอลเล่นไหมไอ้ส้นตีนมึงไม่ใช้สมาธิเลยเหรอปกติไอ้เหี้ยมึงคิดเยอะ
ทั้งคู่คือแบบได้เห็นดราม่าเหมือนกันแต่ทั้งคู่คือแบบไม่ได้คิดอะไรเลย พี่เก๋ก็เข้าใจแล้วก็ทางน้องก็ไม่เครียดเหมือนกันเครียดค่ะ
เนี่ยเห็นไหมทั้งคู่เขาไม่ได้คิดอะไร
คือวันนั้นมิ้นจากที่พักเบรกแรกแล้วก็ไปเบรกสองก็คือได้เข้าห้องน้ำทั้งกับน้ำฟ้าแล้วก็พี่เก๋แล้วก็น้องก็ได้ขอโทษอีก
เข้าใจไหม อ๋อ
คือขอโทษตลอดแล้วน้องรู้สึกผิดมากแล้วจนแบบร้องไห้อะแล้วก็น้องเป็นคนที่แรงเยอะ น้องเป็นนักกีฬาวอลเลย์ด้วย เล่นแบดด้วยอะไรเงี้ย
อ้าว
จังหวะนั้นอะคือน้องไม่รู้สึกตัวจริง
นี่ไง
ๆ แล้วก็พี่เก๋ตัวเล็ก แล้วก็แบบตัวเบาด้วยอะไรเงี้ย เหมือนทุกคนอาจจะเห็นว่าน้องไม่สนใจ แต่จริงๆแล้วคือน้องไม่รู้สึกตัว ขนาดมิ้นยังไม่รู้สึกตัวเลย แต่พี่เก๋บอกว่าเขาโอเคแบบไม่ได้เป็นอะไร
กูบอกแล้วไม่รู้สึกตัวหรอกมึงเคยเล่นกีฬากันหรือเปล่าจังหวะเนี้ยผมว่าน้ำฟ้าไม่ได้ผิดอะไรเลยมันเป็นจังหวะของกีฬาด้วยแต่ว่าเก๋ไก่ก็ไม่ได้โกรธอะไรน้ำฟ้าแล้วนี่ไงเบาๆลงนะน้องๆหนูๆก็เบาๆลงฝากไว้สำหรับ FC ที่ไปพิมพ์ด่าเขาเนี่ยระวังให้ดีช่วงนี้เงินมันหายากไอ้สัส โอเคครับคุณผู้ดูมาข่าวสุดท้ายดีกว่าวันนี้4ข่าวก็โอ้โหเต็มอิ่มเต็มคำและข่าวหนึ่งตกแบบ 3 4 5 นาทีเลย มาข่าวสุดท้ายนะครับอันนี้ก็ แหมไม่พูดก็ไม่ได้หลังจากที่ แตกยกคณะนะครับสำหรับคณะนายกรัฐบวยคนเคนไปทั้งคณะครม.พ้นตำแหน่งด้วยสรุปเล่าให้ฟังง่ายๆเลยนะก็หลังจากที่ได้มีการแตกยกตี้กันแล้วพอปลดได้ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมาดูแคนดิเดตคนต่อไปของประเทศเราตอนนี้ก็เหลือ5คน รายชื่อแต่ละคนแล้วกูมีแค่นี้ใช่ไหมเนี่ยข่าววันนี้ทั้งวันเลยกูยังใส่ชุดนอนอยู่เลยเนี่ยเพราะกูตามข่าวกูบอกเลยมันเล้าใจสั่นทางฝั่งของพรรคประชาชนเนี่ยไม่ได้ออกมาหนุนเพื่อไทยด้วยนะครับเพราะว่าเพื่อไทยเนี่ยได้บิดพรรคประชาชนไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วไงก็ถ้ารวมกันตั้งแต่2พรรคแรกนี่ก็จบแล้วก็โทษแต่พรรคประชาชนอย่างเดียวว่าไม่เลือกเราเขามาแน่แต่มึงบิดก่อนเลยแล้วตอนนี้เขาดันแตกกันแต่ถ้าเราเป็นฝั่งประชาชนเนี่ยผมก็หนักใจเหมือนกันนะว่าเฮียแล้วกูต้องเลือกใครไว้สัตว์คือจะให้เลือกเพื่อไทยแม่งก็บิดกูไปแล้วตั้งแต่ตอนแรกเลยถ้าเราไล่ดูไทม์ไลน์จริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่แตกกับพี่หนูแล้วเพื่อไทยมันควรจะขอเสียงจากประชาชนแบบเร็วๆเลยแต่ทีนี้เนี่ยพี่หนูเร็วมากนะรู้งานพี่หนูไปขอเสียงจากพรรคประชาชนพรรคประชาชนต้องการที่จะยุบสภาและพี่หนูสัญญาว่าจะยุบสภาภายใน4 เดือนต้องทำนู่นนี่นั่นตามที่พรรคประชาชนขอไว้ฝั่งเพื่อไทยเนี่ยก็ขู่ว่าถ้าพรรคประชาชนไม่โหวตให้เพื่อไทยแล้วไปสนับสนุนอนุทินเราจะยุบสภา เรายื่นเรื่องไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วเป็นไงล่ะสุดท้ายแม่งยื่นไปเมื่อวานเสือกยุบไม่ได้แล้วทีนี้ยังไงต่อไม่มีอะไรแอคแล้วนะแอคไม่ได้แล้วบรรลัยเลยทีนี้ถ้าอยากจะยุบสภาจริงๆอ่ะกูว่ามันน่ายุบตั้งแต่ตอนที่แม่งมีคลิปเสียงหลุดออกมาแล้วกูแค่งงว่าทำไมไม่ยุบตั้งแต่ตอนนั้นมึงแพ้มึงก็ยอมแพ้ดิมึงแค่ยอมแพ้มึงแพ้ให้เป็นไม่ไงล่ะทีเนี้ยพังกูบอกเลยเละเนี่ยปัญหาหลายๆอย่างอ่ะคือทุกคนมันเห็นหมดแล้วยกเว้นไอ้ส้มส้มยังไม่โชว์อะไรแถมพี่ส้มยังเล่นบทเหนือคาดอีกต่อให้เลือกอนุทินเป็นนายกคือฝั่งตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ไปเป็นรัฐมนตรีด้วยก็คือไม่ได้เป็นรัฐบาลด้วยเป็นฝ่ายค้านอยู่ดูดิมันเกิดอะไรขึ้นวะมันไม่เคยมีนะเว้ยเหตุการณ์เนี่ยมันมีได้ไงวะนี่มันเป็นครั้งแรกเลยนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเลือกตั้งมาอันดับหนึ่งแม่งไม่ได้เป็นรัฐบาลไม่พอต้องมาเป็นฝ่ายค้านแล้วต้องเลือกรัฐบาลให้แม่งไปเป็นอีกกูแบบมันไม่มีนะเว้ยอันนี้เหมือนกูเลือกครั้งแรกเลยมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยกูได้นายก3คนเลยว้าวการเมืองบ้านกูสุดยอดจริงจิราพรตั้งคำถามถึงพรรคส้มไปดีลอะไรกันมาถึงอยากโหวตอนุทินเป็นนายกใจจะขาดตอนเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลกลับไม่โหวตให้อะไรอ่ะเนี่ยมึงดูเดี๋ยวมึงอ่านแล้วแบบ อะไรอ่ะมึงอะไรมีเวลา2 ปีปีฝ่า2 ปีไม่ได้ทำห่าอะไรเลยกูงงแล้วมึงไม่ทำแม่งต้องดมยาไปด้วยเลยเหี้ยปวดหัวเนี่ยมึงดู นี่ว่าที่นายกคนที่32ของประเทศไทยนะครับถามว่ามันไว้ใจได้ไหมทั้งคู่กูว่าไว้ใจไม่ได้หรอก <laughs> สงครามชายแดนกับกัมพูชามีเวลานะคือมึงไม่ได้อยากยุบตั้งแต่แรกอยู่แล้วมึงไม่ต้องมาตีเนียนหรอกอะถ้าเราเป็นพรรคประชาชนเราจะเลือกยังไงมึงจะเลือกคนที่บิดมึงตอนแรกเลยอะหรือว่ามึงจะยอมเสี่ยงกับข้างหน้ากับพี่หนูนั่นแหละทีเนี้ยเป็นไงล่ะมึงการเมืองเป็นเรื่องของพวกมึงหรือยังแค่นั้นเลย <laughs> กูไม่ได้ชี้นำอะไรด้วยเนี่ย กูฝากอย่างเดียวมึงใครที่ไม่สนใจการเมืองนะถ้าถึงเกณฑ์เลือกตั้งแล้วมึงมาเลือกด้วยไอเด็กเหี้ยรู้ป่ะกูก็เริ่มแก่แล้วมึงมาเลือกกันด้วยไอ้ส้นตีนนานๆจะได้เลือกทั้งทีหนึ่งนะมีโอกาสแล้วมีลุ้นแล้วมึงเตรียมเลยมึงเตรียมเลยไม่ต้องมีเยอะอำนาจอะพอแล้วไม่เบื่อแม่งสุดท้ายกัดกันจะตายห่าอยู่แล้วไม่มีอะไรเลยกูก็ไม่เคยมีอำนาจด้วยนะลองกูมีอำนาจบ้างกูอาจจะบ้าอำนาจก็ได้นะกูไม่รู้เหมือนกันอ่ะโอเคคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แหละความเห็นไหนที่ทำให้คนอื่นเนี่ยไม่สบายใจนะครับผมก็ฝาก กราบขออภัยกันด้วยนะครับมันเป็นความเห็นของกูคนเดียวไม่เกี่ยวคนอื่นเขาก็คิดวิเคราะห์แยกแยะกันด้วยละกันว่าอันไหนมันดีไม่ดีหรือยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับในคลิปหน้าสำหรับนนชวนเจือกสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับใครที่ชอบนนชวนเจือกเรื่องชาวบ้านเรื่องคนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ ถ้าตรงไหนมีเรื่อง ตรงนั้น มีกู สวัสดีครับ